เป็นว่าคุณนายขันเราทอนนั้นเบาตอนนั้นละที่เราก่อนเถินละที่เดือก่อนขันต่อกันนอไอใบมาสู่ผู้ทิ้งกันทันแค่ยีนางเองอยากขอที่คนใดกันตายเป็นความหมายบอกหรือว่ายังสดขันเมียนอนคอยอยู่กันทางบ้านนั่นมาเดี๋ยวบ่เห็นเกี่ยวพยายามจะผู้ดีอ่านตามเมียห้ามแห่งนี้แก่นพี่ดีกับพี่เมียสองเมียสองจะไปจากคนมีลูกหรือบ่มีผู้ต้องของเจ้าหันเองมาเจ้าเข่งความเร่งลุ่นเทินทางลงเกินนี่จะเฝ้าวัดเก่งลำนั่นเลงปันลนมอเตออย่าเลงไหลเด้ออดออมไว้แน่บอมแม่แม่ก็จะคงเฮียงกันเพื่อเจ้าดันไปบ่ถึกกวางบ่ที่ถึกคอยย้อนถามมาด้วยหมอก็บ่พ่อก็จะเยินขาดขาดลำนั่นสาดหัวคำโบโบพระชีลำซอยปู่ผู้ดึกมาคิดบึงเก่นเบิ่งเจไปน้ำเกิงเอาสาขาสามเจ้าก็จะมากวยที่ตรงแรงสมาแพงเทสูงงามน้ำบ่แพงสูงหากได้ก็เห็นคนกอดอกมาคือเสียกไม่พอเด้น้องไอทีลำดีดีย่ำเดือนสิบสองบัดกะลุงยำมองห้วยหดน้ำยันดำผ่ากันดำผ่าฟันของน้องมันถึงคนโตจังไข่ของคุณในมันหยาบเงินเดินหนังและมันเป็นสีหนังกระบอกสีไฟบอนางเบาหยอกก็จะเขียดเด้อคุณจะกะยามาทุนแห่งนางมันตื่นตาห้องเฮียนท่ากำบันทีบ่าห้องเฮียนท่ากำบันทีสิบ่คิดหอดตีจักคอได้หน้าป้าเมียแหละคนนี้เมื่อบ้านแม่เพิ่นว่าเมียสิแล้วก็นำอื่นยาววังตาสร้างบ่ได้ไล่ผัวเมียผัวป้านี่หาเอาผัวอีกก็บ่ได้คิดดอกเอาแดนปันแต่มาเว้าคนป้าน่ะเขาว่าหุ่นลูกเนี่ยมีสุขหรือหวังไก่เอานี่บัดว่าผัวเดียวสีเมียนั่นบ่หวังกันบ่หวังเบาเรื่องคืนคู่ขั้นเว้าดูก็ว่านั่งเว้ามากไปตัดตาถ้าว่ามันเจ้าของที่เจ้าของเว้าปานตุกแทนคุณทางเกงขาห่างขาเคกาปฏิอีเทดาวเดินบ่เทียมนี่ห้อยเลี่ยมนี่คือว่าคนคนนี่หรือตนคุยสูงขนาดเขาว่าจากคนเป็นสังคมอ่างแต่ความนิยมไปทางบ่แม่นฝ่าห้องเฮียนตึงตั้งดังเพียดังเพียจนประสูใส่เมียสมัยันฝ่าฟ้าหำหวนทาพระที่หอนหันลอยท่วมขอหอยหันใจบ่ออกโบราณบอกมันจะเลยละความเสียงจักสำเนียงโดนดึงคนตัวให้กดหัวน่ะเพิ่นว่าขาลำค่อยขี่หำก็บ่เป็นหยังดอกจะให้มันออกไปยามมาซองค่อยดูค่อยดูอย่างจะจุดปูปันหัวป่าคอให้เจ้าห้องเมียนแม่เด้อหำเป็นหมอลำอย่าได้ประมาทเทียมันผากคนโหคนเฮคนเฮปฏิเหตุหน้าเบ้บ้านลิงถึงหาวฝ่าห้องเตาทุกบ่อนอฝนเบาน้ำคนมันบ่สุดเป็นดอกเป็นดอกใครแต่เขาผู้มัดดอกกระดกมือเป็นหอนเป็นหอนน้ำที่ไปกองก็ละไฟเผากุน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 เดือดแต่ขี่กุนหนักไปลมย่ำเพิ่นโคมนักละอีกแตกแอกย่ำเพิ่นเบิกเสียงเจ้าหัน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 จังก็ใบแข้งบักกะลังคดกองจ้องกองจ้องหลังคดกองจ้อง ดัง ดังโคตร